วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาดู ฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ พันถุงทองนะคะ หลังจากที่ผสมเกสรไปวันนั้นนะคะ เขาก็เริ่มออกผลผลิตโตขึ้นนะคะทุกคน การผสมเกสรครั้งนั้นนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ติดผลเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วันนั้นที่ผสมเกสรไปนะคะ ปรากฏว่าเขาจะออกดอกตัวเมียมาอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ จะไม่มีดอกตัวผู้เลยนะคะ สองลูกนี้ก็เลย ไปเอาเกสรมาจาก ฟักทองลายข้าวตอกธรรมดานะคะทุกคน ซึ่งเอาดอกตัวผู้ของฟักทองลายข้าวตอกนะคะ เอามาผสม ใส่ของฟักทองบัตเตอร์นัทถุงทองนะคะ จะไปเด็ดเอา เกสรตัวผู้นะคะ ของฟักทอง ลายข้าวตอกนะคะ เอามาผสม เกสรตัวเมียของ พันถุงทองอันนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนนั้นเขาจะไม่มีดอกตัวผู้เลยนะคะ นี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะคะทุกคน ถ้าเราจะเด็ดไปรับประทานก็เด็ดได้เลยนะคะ หรือจะรอให้ ช่วงนี้เขาออกเป็นสีอ่อนๆ สีน้ำตาลนะคะ ให้ผิวเขาออกนวลๆซะหน่อยก็ จะเก็บ ก็จะรอได้นะคะทุกคน หรือจะเด็ดไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ส่วนลูกนี้นะคะ เป็นการผสมเกสรของ ต้นเขาเองนะคะเพื่อนๆ ก็คือพันธุ์เดียวกันนะคะ อันนี้จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะทุกคน แต่ลักษณะก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ ถึงจะเป็นเกสรตัวผู้ของ สายพันธุ์อื่นนะคะ ลักษณะผลเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเช้านี้กันนะคะว่า ฟักทองพันถุงทองนะคะ มีดอกตัวเมียกี่ดอกนะคะ เริ่มจาก ดอกนี้นะคะหนึ่งผลนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ผสมเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่อีกสองดอกนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ผสมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีด้านนู้นนะคะเพื่อนๆด้านนู้นก็ยังไม่ได้ผสมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องหาดอก ตัวผู้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนเจอแล้วหนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวจะเอามาผสม ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเราก็เด็ดกลีบดอกออกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะค่อยๆ ทำแบบนี้ไปนะคะทุกคน ดอกตัวเมียดอกตัวผู้อันนี้นะคะไม่พอผสมทุกดอกนะคะมีแค่2ดอก แต่ดอกตัวเมียมีอยู่4ดอกนะคะทุกคน เราก็จะไป หาดอก ฟักทองที่หลังบ้านมาผสมนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็อีกดอกนึงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะดอกตัวผู้ เดี๋ยวเราจะเด็ดมาเลย น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวผสมดอกนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาเกสรข้างหลังบ้านเรานะคะ อันนี้จะอยู่สูงหน่อยนะคะ ต้องค่อยๆเขย่งขานะคะ มองไม่ค่อยเห็น หรอกนะคะทุกคนแต่ว่า ลองกะกะดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะปล่อยเกสรเขาทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาดอก ตัวผู้หลังบ้านเราดีกว่า เหลืออีก2ดอกนะคะที่ยังไม่ได้ผสมนะคะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะหาดอก เอาไปสัก2ดอกนะคะ เพราะว่าเหลือตรงที่ยังไม่ผสมอีก2ดอกนะคะทุกคน นี่นะคะได้แล้วค่ะ2ดอก เดี๋ยวเราไปผสม กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะผสมเลยนะคะดอกนี้ก็ฝากวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็หมุนหมุนไปนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็น ในกลีบดอกนะคะทุกคน แล้วก็เกสรเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะก็คือดอกสุดท้ายนะคะ คือดอกสุดท้ายนะคะที่เราจะผสมนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะต่ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูข้างในเขานะคะ นี่ก็จะผสมหมุนหมุนเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะทิ้ง เกสรเขาไว้ตรงนี้หลัง เลยนะคะทุกคน ทิ้งเกสรเขาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เผื่อละอองเขาจะร่วงไปอีกนะคะ นี่การผสมเกสรก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ การผสมเกสรนะคะ ก็คือเราจะต้องผสมช่วงเช้านะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้านะคะ6โมงครึ่ง ก็เป็นเวลา ที่เหมาะแก่การผสมเกสรนะคะ แต่อย่าให้เกิน9โมงเช้านะคะทุกคน นี่นะคะ สามารถเด็ดไปแกงไปเลี้ยงหรือเอาไปต้มกินก็ได้นะคะทุกคน เนื้อแน่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะทยอยออกดอกตัวเมียมาเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะทุกคน